ทุกๆท่านวันนี้ที่วัดจุฬามณีโดยมีท่านพระครูโสภิตวิริยาภรณ์ท่านอาจารย์อิพัทจาโรท่านได้ดูแลสถานที่ดูแลมณฑลพิธีก็พร้อมแล้วนะครับที่จะเข้าสู่พิธีกรรมพิธีการนะครับพระครูพิสารจริยาภิรมย์อาจารย์มหาสุรศักดิ์อติสักโข เกิดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสี่นะของพ่อมหาสุรศักดิ์นะครับเขาบอกว่าชามหนาของท่านนี่ออกไม่ทันนะเมื่อวานนี้เคี้ยวไม่ทันเลยไปที่วัดหนองโพ นะครับตอนนี้ก็ทำที่เรียกว่าเป็นอักขระยันต์นะครับทำเหรียญเจ้าสัวโลกาบางแก้วด้วยนะ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ท่านที่ อยู่เดิน อยู่ ตามพุ่มไม้นะครับรีบทำธุระชีวิตของท่านรีบทำธุระส่วนตัวของท่านให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ที่รับรองต่างๆนะครับที่มาถึงแล้วรูปหนึ่งนะครับที่ เมื่อตอนบ่ายๆนะครับมาจากจังหวัดสระแก้วนะครับมาจากจังหวัดสระแก้ว
ลงไปสั่ง
ครับก็
ได้จริงด้วย
ที่มาถึงพิธีการที่มาถึงแล้ว
รอโยมอยู่หนึ่งชุดสุดท้าย รอโยมอยู่หนึ่งชุดสุดท้าย
แก้วด้วยนะครับจะมาด้วยโกนะครับก็โดยเฉพาะท่านพระครูนิวาส
ตอนนี้ก็ถือว่าท่านใดที่ญาติโยมมา ร่วมบูชา จองขันครูบูชาพระครูของเราก่อน นะ มีขันที่ สี่
ขอเจริญพร กับญาติโยม
ท่านสาธุชนศิษยานุศิษย์ ตลอดจนถึงพุทธบริษัททั้งหลาย ซึ่งในวาระโอกาสวันนี้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาส
ไล่สิ่งอัปมงคลออกจากตัวเรา พูดผีปีศาจสิ่งอะไรที่มันสิงสถิตอยู่นะครับในตัวเราก็จะเรียกว่าให้ออกจากร่างกายเสร็จแล้วเราก็เอาพลังของพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเข้ามาสู่ร่างกายของเรานั่นเองอันนั้นคือ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนำอาหารหวานคาวมาไว้บริการท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกคนทุกท่านนะครับเมื่อกลางวันนี้ก็ได้ถวายพระทานเช้าเพล เนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อกลิ่นนะครับหลวงพ่อกลิ่นก็มอบให้กับหลวงพ่อกุหลาบนะครับแล้วนอกจากนั้นท่านยังไปเรียนจากพระครูสุชัยบุญญาคมหลวงพ่อชีวัดใหม่บำเพ็ญบุญนี่ก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อบัวลอยพุทธสโล
ชื่อเอาไป
หลวงพ่ออ่างนี่ทำโดยเฉพาะ
เออใช้ได้
ที่ผม ได้รับมาสมัยก่อนท่านทำเรียกว่าหนุมานนะหนุมานหรือลิงแกะ
อาขันละพันมาด้านนี้โยมอ่าติดหลวงพ่ออิฐรูปหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี
จากรากพุทซ้อนนะครับเอาตำรับตำรามาเลยนะครับ
นะหลวง จองสายใหญ่ระวังเดี๋ยวรวมไม่พอกัน
จากหลวงพ่อตุ่นวัดศาลาคุณนะท่านตำรับตำราที่ท่านได้จากหลวงพ่อตุ่นศาลาคุณด้วย
นะเดี๋ยวขันไว้พอกับคนนะโยมนั่งลง ได้แล้วด็อกเตอร์มา
นะครับจาก ตอนนี้คุณนิวงแหลมทองหรือคุณวี่
ขันเชิญทางด้านนี้เลยนะแต่ขันชุดเก้าขันเนี่ยลองครอบครัวใจบุญชุดละสี่หมื่นห้าโยม
มาแล้ว มองหาไม่เห็นมองหาไม่เห็น ลงเฟซแหมก็ลงเฟซเมื่อวานนี้ที่สี่ขวดนกกระเพาะนะครับเป็นรูปสาธร
เก้าขันเนี่ยชุดละสี่หมื่นห้านะ ได้ทั้งครอบครัวยกบ้านไปเลย
วงแหลมทองก็มา
ชื่อว่าใครจะจอง
มาแล้ว
นะ
ทีวีของผม
โยมเก่งจะจองไหม
ก็เป็นลูกศิษย์ของวัดจุฬามณีด้วยนะครับ
ด้านมันมันนะโยมนะ
เหลือนะที่เหลือถ้าที่เหลือเดี๋ยวจะส่งตู้ตู้อีกเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับจะหาไม่เจอตอนนี้
เอ่อเขียนชื่อนามสกุลตรงด้านมันมันคุณแม่จองหรือยังจ๊ะ อ่าคุณพี่จ๋าอ่ามาจองทางด้านนี้เลยจ้าเอากี่ขันดีนะโยม
หลายรูปมาถึงแล้ว
ขอให้รวยวันรวยคืน นอนหลับก็ได้เงินหมื่นสะดุ้งตื่นเจอเงินล้านว่างั้นโยม เขียนชื่อนามสกุลทางด้านมันๆนะโยมนะ สะดุ้งตื่นดีกว่าเจอเงินล้าน เอาโยมอย่าลังเลนานเก้าขันว่ากันไปโยมเอาหนึ่งขันนะจ๊ะ ขันเดียวจ้ะอันนี้ขันละพัน
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ถ้าเก้าอี้มันเต็มแล้ว เทวดาทรงพญานาคนะครับเทวดาทรงพญานาคสีทองอาจารย์ใช้สีเหลืองนะครับเหลืองทองนี่แหละนะครับฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ว่าไปวันจันทร์สีขาวอังคารชมพูวัน ม่วงสีแสดสีม่วงสีฟ้ามีหมดนะครับฉะนั้นก็เนี่ยครับเดี๋ยวสุรากรปัญญาพโร นะครับถ้าเห็นพระสุรากรนี่ก็ต้องเห็นเจ้าคุณพระสรพานกวี ท่านเจ้าคุณเฉลียงทิตาพังโก พระราช สุรวาทีท่านเจ้าคุณนรงค์วัชรวังโสได้เป็นประธานจุดเทียนเงินเทียนทองธูป สิบหกดอกและเทียนนวคุณเป็นมหามงคลที่แล้วทุกคนทุกท่านนำสายสิญจน์มารอบที่ศีรษะนะครับแล้วก็พนมมือ หัวใจของพระคุณและธูปสิบหกดอกจากนั้นแล้วท่านก็จะได้จะจุดเทียนนะครับ ใน เทวดาแต่ละทิศนะครับแต่ละทิศที่ท่านได้บูชาคุณของเป็นรอบสวมที่เป็นด้านคนนะครับสวมที่ศีรษะท่านได้เลยนะครับ
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะเก กาเมจะอุเป เวสิ ระหะเตกันตริเก มาเนทีเประเทจะคาเม ตะวุนะคะเตเกหะวัตุเต ภุมมาจายตุเทวา กาลสาเวจะคะคันธนา ทิทันตาสติเกยังมุนิวระเนนัง สาโทเมนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอะยัมพันตาธัมมัสสวนกาโรอะยัมพันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมพันตา วัตวะอาจารยะปาทาเวสการยะมุหิงยายังสัพพโลธามินาปัญญาวิโยยามันมะเหตุลังปัสสะสังเทเวสัพโพธิยะมะติโกภะภูภะปราณีอุภาลี ปัญญาราชมายะอคัจจันตุนุกันตุ นวะหายมาสาโรปัญญา มาระโตเอหิเตสุปสัพปติสัพพทาน สังฆตระโกจมหาคา ลาภาเอเตปินุเอ รตุอาโรกเอ สัพพะเนสวิงระโพธมหาคา ลาภาเอเตปินุเอรตุอาโรกเอ พุทธวิงระโพธมหาคา ลาภาเอเตปินุเอรตุอาโรกเอ นมจาเอวาจมหาคา อาภาเอเตปินุเอรตุอาโรกเอ เอกาปัจจวิงวิรูปโพจม นาคา นาภาเอเตปิตุเอปตุคาโรกเยสุเยกาปะตมินาครา นาภาเอเตปิตุเอ อัตตุคาโรกเย สุเยกามิเวโรจมหาคา นาภาเอเตปิตุเอ อัตตุอาโรกเยปะมิสัพมิยะคาจมหาคา นาภาเอเตปิตุเอ อัตตุอาโรกเยสุเยกานุปา ไกสัมปันนังปุญญาตุโอนะโม วันทามิโอนะโมนังคามิโอนะโมวันทามิ ทามิวะปะวา จันโกจะโยจะอิโยจะโอมนุโกจะเอเต เอวะมหาเทวาพุทธปัสนาพุทธนาพุทธปัสนาพุทธวตา อาพุทธาพุทธวตา เอสวะพระโพธารังวา อิสังวัตนังวาวาตุวา ลามิวาพระภาคังตุมหาเทวามิ นะ
เจ้าคุณพระมงคลโมลีหลวงปู่เจ้าคุณบุญโลปโน อายุ แปดสิบสี่ ปีวัดทุ่งเหียงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดชลบุรีได้เป็นประธานในฐานจิตเจิมเทียนชัยเทียนพุทธาภิเษกในขันสาครซ้าย ของท่านหลวงพ่อโตวัดนามาตุมก็เป็นลูกศิษย์ของพระเจียงวัดกำแพงแล้วก็ท่านยังเป็นศิษย์ของหลวงพ่อผุยวัดหน้าพระธาตุ อำเภอพัฒนานิคมแล้วก็ยังเป็นศิษย์ของพ่อเปิ้ลนะครับวัดบ้านเก่าอำเภอพานทองเราก็เรียนวิชาจากหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านหลวงพ่อจ้อย ครับ ซึ่งท่านพระครูโสภิวิทยาภรณ์เนี่ยนะครับกับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณบุญเนี่ยเป็นอุปชารุ่นเดียวกันนะครับก็คือไปสอบอุปชารุ่นเดียวกันนะครับได้รับพระบัญชาแต่งตั้งเป็นอุปชาจากสมเด็จพระสังฆราชรุ่นเดียวกันนะครับขณะนี้หลวงปู่จึงบวชให้กับท่านเจ้าคุณพระมงคลโมลี
พุทโธ สัพพัญญุต ญาโน ธัมโม โล กุ
เป็นไร
สยังเอ ตัง อนุภาเวนะ สังฆ ตุ
<laughs>
ครับและในขณะนี้ ท่านพระครูโสภิตวิทยาภรณ์ท่านอาจารย์ เพื่อเสริม สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้กับ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสมุทรธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามที่อาพาธอยู่นะครับ ตอนนี้ท่านจุดไปที่หลวงพ่อโสธรครับ